Cover ด้วย cover ด้วย นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจใครอยู่ในห้อง มีใครอยู่ไหม
มีครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยแล้วด้านนอกปลอดภัยตำรวจควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว น้องๆปลอดภัยไหม
ปลอดภัยครับ
มีคนร้ายไหมด้านใน
ไม่มีครับ
ให้ค่อยๆทยอยออกมานะตำรวจให้ความคุ้มครองตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ค่อยๆออกมานะน้อง
ตำรวจปลอดภัย น้องๆก็ปลอดภัย ใช้แรงงานเด็กนะครับ
ยกมือไปช้าๆลูกช้าๆนะรอก่อนรอก่อนมีกี่คนครับมีกี่คน
ก็จะมีตำรวจจัดคนนำครับสำหรับเยาวชน ครับสำหรับ
ควบคุมด้วยควบคุมด้วยดูแลความปลอดภัยด้วย เดี๋ยวส่งต่อนะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อความมั่นใจจะเข้าไปเคลียร์ห้องครับ เคลียร์ผ่านอาจจะมีคนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิต